Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะก็พบกับบุมกับบ้องค่ะ
Welcome to PPM Channel สวัสดีครับทุกคน
ตอนนี้บุมง่วงมากละ
ง่วงเหมือนกันเนี่ย อากาศก็ร้อนเหลือเกิน
อากาศร้อนแล้วเมื่อกี้คือบุมไปฉีดวัคซีนมาแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะแบบว่าอะไรนะเป็นอะไรนะ
เออ ปวดแขน
ปวดแขนแล้วก็จะมีไข้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ตอนนี้ไม่ได้มีไข้แต่รู้สึกง่วง
บูไม่มีอ่ะเราสองคนอ่ะเป็นผู้แข็งแกร่งฉีดวัคซีนมาไม่เคยเป็นไรกันนะแข็งแกร่งวะ
จริงโคตรงงอ่ะฉีดวัคซีนมาคืองงอ่ะไม่เป็นไรเลยเหรอหรืออะไรแต่อย่าเพิ่งพูดเพราะว่าเดี๋ยวรอดูก่อนรอเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนว่าบูมจะเป็นยังไงนะคะทุกคน
ใช่ ถ้าป่วยก็คือป่วยแดดอะ
ป่วยแดดโอ
แดดแม่งร้อนจัดจัด้แม่งสุดยอดมากครับ
คือแบบบูมชวนบอกไปกินปิ้งย่างว่ะหมูอ่ะ
ไม่กินครับร้อน
ไม่กินไม่ใช่ว่าไม่อยากกินแต่ไม่กินวันนี้เพราะมันร้อนมาก
ทุกวันนี้สั่งของมากินอย่างเดียวครับขี้เกียจจะ
ใช่เพราะมันร้อนไม่ใช่อะไร
ย่างกลายออกไป
สงสารมากอะคนที่แบบทำงานกลางแดดอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหสู้ๆนะคะทุกคนถ้าใครที่แบบต้องทำงานกลางแดดขับรถส่งของ
โอเคคลิปนี้นะครับเพลงที่เราจะมาทำก็คือเพลง
วอง
Paper Pan น่ะเหรอหว่องไม่ได้อยู่ในวงนะไม่เกี่ยวกับหว่องเลย
เสแสร้ง ไม่ชื่อเสแสร้ง
อ๋อ
<laughs> เพลงเสแสร้งมีคนขอเยอะถ้าขอเยอะก็ดูกันเยอะๆด้วยนะทุกคน
feat มูนนะครับ
ใช่
ได้ทำมูนนะดิ
ใช่เนาะเราไม่เคยทำมูลเลยเดี๋ยวอาจจะแบบหาเพลงทำมูลสักเพลงมาเดี๋ยวเรามาทำเพลงนี้กันเลยนะคะมี2คลิปนะคะทุกคนตามมานะคะ
โอ้
เฮ้ยมันเป็นจังหวะแบบ
คิด ถึงหนังฝรั่ง high school
อ๋อ high school
เสื้อเขาเหมือนรอยสักเลยนะ
เธอช่างดูด
เหมือนไม่ได้ใส่เสื้ออยู่อะ
ี เธอทำให้รู้สึกเหมือนตอน14ฉันไม่ได้รักใครง่ายๆ
นะคะตอน 14
yeah you know me แต่เธอไม่เหมือนใครที่ฉันเคยมีภาพฟิล์มน่ะมันสวยตอนที่มันเบลอ
ท็อปฟิล์มภาพ
ท้องฟ้าน่ะมันสวยเวลาที่มีเธอเรื่องแย่ก็กลายเป็นดีตอนที่มีกันให้ฉันแยกจากเธอก็คงไม่มีวันแต่แล้วกฎของเวลาก็เริ่มทำงานรักเราเปลี่ยนไปมันไม่เหมือนเมื่อวาน ตั้งแต่วันที่เธอนั้นได้เจอเขา
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
กลายเป็นชาตินี้ไม่ได้มีแค่เราเธอไม่ได้เปลี่ยน
เราชอบนะเพลงเนี้ย
แต่เธอนั้นไม่พอเธอไม่ได้ทิ้งแต่เธอนั้นไม่รอไม่ต้องสงสาร
ชอบผู้หญิงแต่งตัวแบบเนี้ยแบบเฟี้ยวมากอ่ะ
ฉันน่ะไม่ได้ขอ
อยากแต่งบ้างวะ
ก็แค่ทิ้งฉันไปกับเขาลืมเรื่องของเรา ที่ผ่านมาแค่โกหก
เป็นแบบเหมือนเราฟังเพลง
อยู่สงสารฉันและทำให้มันจบ
feel แบบ
ที่เธอทำแค่ใจแสงแกล้งทำเป็นรักฉัน
ได้
ย้อนกลับไปยุค
เธอก็รู้ไม่ใช่เรื่องจริง
ของพวกเราสมัยก่อน
การที่โดนเธอเสแสร้งมันแย่กว่าถูกเธอทิ้ง อย่าเธอก็จนชินแค่เพียงเธอ
คอนเสิร์ตภายในมหาลัยอะไรอย่างงี้ป่ะ
นั้นพูดเรื่องจริงซะดีกว่า
<laughs>
มีพร้อมมันก็มีเจอ
นี่ไง
อยู่แต่ก็มี
มูน
กว่าไม่อยากให้ ใครต้องลำบากไม่อยากจะทำให้คำว่ารักมันกลายเป็นคำว่าปีศาจ
คำว่าปีศาจ
และมันอาจจะผิดที่ฉันเป็นคนแบบ
เสียงมูนเหมือนแบบ แนว Silly Fools อะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ชอบท่อนเนี้ยที่ผ่านมาให้โกหก
อยู่สงสารฉันและทำให้มันจบ ที่เธอทำแค่เสแสร้งแกล้งทำเป็นรักฉันเธอก็รู้ไหมไม่ใช่เรื่องจริง
ดีเออ
มันว่ะ
ที่โดนเสแสร้งแยกว่าถูกเธอเท อยู่แต่เธอโกหกจนชินแค่เพียงเธอนั้นพูดเรื่องจริงเสียดีกว่า
ได้ จะบอกว่าผู้หญิงคนนี้หน้าตาคล้ายๆของคนที่เล่น MV เพลงยาพิษอะคือแบบ Smoky Eye อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เธอก็รู้ไหมไม่ใช่เรื่องจริง ที่เธอทำแค่เสแสร้งแกล้งทำเป็นรักฉันเธอก็รู้ไหมไม่ใช่เรื่องจริง การที่โดนเธอเสแสร้งแย่ว่าถูกเธอเท อยู่เธอโกหกจนชินแค่เพียงเธอนั้นพูดเรื่องจริงเสียดีกว่า
ดี
โคตรดีเลยชอบฟังแล้วเหมือนคิดถึงเพลง
ใช่ โอเค <laughs> ไปฟังความคิดเราเลย recap นะคะทุกคนตามมาค่ะ
ไป recap ครับ